อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้เก้าเก้าไก่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ซินดี้จะมาจุ่ม skin ใหม่ล่าสุดของน้องฉี่เลยค่ะ ฉี่อานิเมะนะ แต่ว่าไอ้เหลืองๆอันเนี้ยมันคืออะไรอะคะมันแบบว่าแต่น้องฉี่อันนี้โดน nerf ใช่ไหมคะเนี่ยดูจากขนาดแล้วอะแต่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้ซินดี้จะมาจุ่ม skin น้องฉี่อานิเมะนะคะ ก็อันเนี้ยไม่ได้ไปใช้ส่วนลดโทเค็นอะไรที่เขาแจกฟรีอะไรเลยใด ๆนะคะ คือซินดี้เข้ามาในเกมปุ๊บก็พุ่งหน้าเข้ามาที่หน้านี้ปั๊บเลยนะคะ เออไม่ได้มีการใช้ส่วนลดใดๆทั้งสิ้น น้องมาในรูปแบบกลิ่นรังผึ้งนะคะอ่ะแต่เราก็จุ่มไปค่ะ จุ่มไปเรื่อยๆจนกว่ากระเป๋าตังค์จะเปื่อยนะคะ เออ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากที่จะได้คูปองแบบจุ้มๆ แล้วก็นะ ไปค่ะ ร้านเติมเกมร้านนี้ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเริ่มตูมเลมกูมนะคะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ ไปค่ะได้แล้ว skin นี้ฉี่มิลิม แต่อย่าลืมตรงขวาล่างเขาจะมีของสมนาคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายประกาศรูปโปรไฟล์ แล้วก็เอฟเฟกต์สังหรณ์สังหารเป็นต้น บอกตามตรงว่าซินดี้ก็ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้ค่ะว่าเกิดมาเป็นสลามมันแปลว่าอะไร แต่ความสงสัยอันดับที่หนึ่งก็คือทำไมยายนี่ไม่ใส่กางเกงคะ คือกางเกงในตัวเดียวล่อนจ้อนมากเวอร์ยั่วตายั่วใจใส่โอตาคุน้ำลายยืดสุดๆ แต่ว่าใดๆคือการมัดแกะเท่ากับน่ารัก น่ารักแปลว่าให้อภัยได้ค่ะ spoil ไว้ก่อนเลยว่าเป็น skin ที่แหกปากเสียงดังมากที่สุดในโลกนะคะไปไปดูกันเลยนี่ก็จะเป็นของสมนาคุณที่ได้มานะคะ แล้วก็กรอบรูปอันนี้สวยมาก เอามาให้ดูกันชัดๆอีกทีนึงนะคะสำหรับกรอบรูปนี่เป็นไงสวยมากสวยมาก ต่อมาก็จะเป็นอีโมจิแล้วก็รูปโปรไฟล์ปิดท้ายด้วย item การันตีอย่างปุ่มกดแล้วก็ป้ายประกาศ ก่อนเข้าเกมก็อย่าลืมมา add on ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเข้าเกมไปจะเหงาค่ะ เอ้าป้ายประกาศปุ่มกดไม่มี ปิดท้ายด้วยตามธรรมเนียมนะคะ ตั้งเป็นรูปโปรไฟล์แบบนี้เลยค่ะน่ารัก ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยซินดี้อาจจะมารีวิว skin นี้ให้ดูเลย แต่ก่อนอื่นไปดู skin อื่นที่จะเข้ามาในเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือ skin น้องแรดทาร่าตัวนี้นะคะ เออคือเปิดมาฉันงงมากแบบว่า อุ๊บทำไมเยนี่เขามีเขาอยู่บนหัวด้วยอะแบบว่าเอิม แรดใช่ไหมอ่ะเป็น skin แจกฟรีนะคะสำหรับทาร่าซึ่งเพิ่ง buff มาด้วยจ้า แล้วก็ให้มาทำกิจกรรมตรงนี้ก่อนเลยแบบสู้รบกับเหล่าลิงกังหน้าหมา แต่ว่า ROV มีของมาให้เสียตังค์เล่นอีกแล้ว นั่นก็คือ skin คีปซึ่งเขาบอกว่า skin นี้เป็น skin ธีม Dimension ซึ่งซินดี้ก็จ้องอยู่นานมากว่ากี่โมงยังไง มันแอบดูเหมือน skin แบบ ออกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ Dimension ก็ Dimension ก็ได้เหมือนเดิมค่ะโอโจด้วย เป็นกิจที่เสียตังค์เยอะที่สุดแล้วใน ROV นะคะ ก็คือการกด skin คีปแต่มันเป็นการโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นในเกมว่า ฉันน่ะมันลูกคนรวย ฉันน่ะมันลูกสุลต่านอะไรอย่างเงี้ยเออใช้ skin คีปของฉันแม้แกไม่มี skin คีปแล้วสิอย่างเงี้ยเออมันก็กดๆไปเถอะค่ะ ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า เออไม่ใช่เจ้าของไอดีค่ะ เจ้าของไอดีคือพี่นนท์เนาะอ่ะเมื่อเราเปิดแผ่นป้ายครบ ห้า อันแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ตัวเบาๆนิดนึงค่ะ สามพัน กว่าปองเอง อันนี้นะคะก็เป็น skin คีปออก ไดเมนชั่นกี่โมง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น อะกลับเข้าสู่ยายชะนีไม่ใส่กางเกงตัวนี้นะคะ คือน้องมิลิมหรือว่าน้องฉี่ที่โดน nerf นม รีบมากนะคะ กดมาคนเดียวอย่างมั่นใจ แล้วก็อย่าลืมการโชว์เป็นคนรวยด้วยนะคะ นี่ใช้ skin คลิปใหม่ล่าสุดของฉันมาครีครีและเอาดีเพื่อนในทีมถามว่าฉี่หมดเท่าไหร่ครับ ไอเราก็แอ๊บไปไงบอกไม่มี skin ไงซุงแหล่มากเลยนะคะจังหวะนี้อ่ะปาไปลุยกันเลยค่ะ let's go อ่ะไปเลยกันเลยค่ะ นี่เป็นไงมีความแบบขายาวน่ารักใสๆปะและดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะมาอยากดูอยากเห็น skin กันใกล้ๆไงพี่คะช่วยหนูด้วยค่ะหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคานะ แต่ว่าพี่คะพี่มาเอาตัวนี้สิคะพี่มาเอาตัวโน้นโอเคไม่เป็นไรค่ะ เราอาจจะใจไม่ตรงกันใช่สิเราไม่ใช่อายัมหัวแกนี่แต่ไม่เป็นไรเอาใหม่ตัวมือหน่อยเพราะเรารีวิว skin แบบสบายใจใช่ไหมคะพี่เอสลาได้ข่าวว่าตัวบางมากนะคะ บางเหมือนผ้าอนามัยรอรีเอนี่ไงเป็นไง skin เราสวยไหมแอบแบลสุดๆแอบซุ่มดูอยู่เงียบๆตรงนี้ไหนคะพี่ฮีโร่ตัวใหม่จะเก่งจะเจ๋งแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่นี่ไงก็ดักไปเลยสิคะเอออะไรอะไรอะไรอย่าคิดว่าอยู่ในป้อมแล้วจะรอดนะเจอกันอีกแล้วนะคะ พี่สุดหล่อคนดีไหนไหนนี่มาดูนี่มาให้ดูมิจิซินดี้เอ็ดลาสมันมีมิจิด้วยเหรอวะไม่รู้ล่ะทุกตัวนะมันมีมิจิแต่ในขณะที่ฉันกำลังตอบคำถามเอฟกีว่าเออฉี่อะไรยังไงกี่บาทตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยก็มัวแต่พิมพ์ไงโอ้ยและไอ้นี่มันมาโอ้ my god นี่ตอบคำถาม เอฟ ซี อยู่นะอ่ะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่ามาต่อกันแลนอยู่เลนบนบ้างนะคะ ครีครีอ้าวพี่ถ้าจะแข็งแบบนี้น้องก็น่าถลาเลยสิคะอ้ามันมาหมดเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรเอาใหม่ตบมือหน่อยเพราะเรารีวิว skin แบบสบายใจ ใช่ไหมพี่บิโลแหมขี่ surfboard มาแต่ไกลคิดว่าเท่มากมั้งมานี่เลยมาให้ฉันตบให้หนำใจ และยายมาหลอดบ้าใบนี่เห็นทีว่าจะต้องเป็นของแถมอีกหนึ่งตัวแหมรอซูมมาดิซูมไม่ตุยหรอกจ้าว้าเฮ้ยคือเอางี้นะเกมเนี้ยมีริมอ่ะมันเก็บหมดปะค่ะไม่เชื่อมาดูช็อตนี้นะ ติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนทเฮ้ยมันเหมือนว่ามันจะโหดเกินไปจนฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ไหวแบบเพื่อนเราไปตีป้อมแล้วไงเออก็เลยรีวิว skill แบบฮะ เนื่องจากว่าเกมเมื่อกี้มันจบไวไปนะคะซินดี้ก็เลยว่าจะมารีวิวใหม่อีกครั้งหนึ่งอ๋อลืมบอกไปนะคะว่า skin เนี้ยหมดกระดานก็ประมาณ สามพันห้าร้อย คูปองขอบคุณค่ะอ่าแต่ว่าเกมเนี้ยซินดี้ยืนชนเลนกับมิริมตัวปลอมแกตัวจริงฉันน่ะตัวปลอมเอ้ยไม่ใช่ฉันน่ะตัวปลอมแกตัวจริงเอ้ยไม่ใช่ฉันน่ะตัวจริงแกตัวปลอมพี่เวไอ้ซินดี้เหมือนแกจะรีบไปไหนเลยป้าอ๋อใช่ค่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยฉันต้องรีบไปสนามบินแล้วฉันจะขึ้นเครื่องอ๋อขึ้นเครื่องแกจะไปไหนอะให้ทายนะคะบอกใบ้ไว้เลยว่ามันไกลมาก
โอ้
โอ้ น่าจะไปแบบ feel feel แคลิฟอร์เนีย อะไรอย่างงี้ป่ะ หรือไม่ก็จะเป็นปารีส สวิตเซอร์แลนด์ แคนาดาอ๋อไม่ค่ะ ไปแค่เชียงใหม่ตรงนี้นี่แหละ แต่ว่าเมื่อกี้นางมิลิมตัวปลอมเนี่ย มันกล้ามากนะคะ มานี่เลยมาให้ฉันตบให้หนำใจ แกคิดว่า skill แกมันสีชมพูกว่าใช่ไหม ชมพูเดียวที่ฉันชอบก็คือชมพูบนหน้าแกไง <laughs> เออ จะว่าไปแล้วเพื่อนๆ เคยเป็นเหมือนซินดี้ไหมเวลาที่เราเล่นตัวละครเดียวกัน แล้วเรายืนชนเลนกัน แล้วฝั่งนู้นมันเล่นดีกว่าเนี่ย มันจะรู้สึกเสีย self ไงแบบว่าเฮ้ยทำไมมันอะไรอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซินดี้ก็เคยตกอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ รู้สึกว่าเสีย self มากเลย แต่ว่าให้ทำไงได้ล่ะ คนเรามันก็ต้องฝึกฝน ฝึกฝนกันเยอะๆนะคะ ครีครีว่าแต่ไม่มีเพื่อนเรามาเลยเหรอ Oh my gosh ขอโทษนะคะฉันน้ำมันพริ้วค่ะบายเกมนี้มิลิมฉายเดียวคนเดียวโว้ฝั่งนู้นเนี่ยก็ขยันเข้าเฟรมกันโว้หน่อยถ้าจะมาแกล้งกันอย่างนี้นะได้ ถึงคราวนี้ฉันจะไม่รอดแต่คราวหน้าแกไม่รอดแน่จดชื่อเอาไว้ได้เลย เนี่ยเห็นป้าบอกแล้ว skill อ่ะมันแหกปากพูดมากอยู่ได้ เอาไว้ยังไงจ้ามิลิมตัวปลอมตัวจริงอะอยู่นี่แล้วจ้า จงริมรสรสชาติแห่งการโดนแกงนะคะ <laughs> มาเน่ไหนไหนแกพูดซิว่าใครอะมันฉีตัวจริงวะ <laughs> โอ้ my god น่ากลัวมากโกโก้กลัว รู้เรื่องกับเบื้องราวนะคะ ครีครีเอาไว้มาให้คะแนน skin นี้กันบ้างดีกว่านะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยซินดี้ก็ไม่ใช่แฟนอนิเมะเรื่องนี้หรอกนะ แต่ว่าตัวน้องมันก็แอบน่ารักดีนะ แต่ว่าฉันไม่ชอบเสียงดังอะ่ะ มันกรี๊ดมัน feel แหกปากโวยวายอะไรอย่างเงี้ยโอ้เล่นแล้วแบบหูจะแตก คือบอกตามตรงว่ามันไม่เหมาะสำหรับซินดี้คนที่สุขุมนุ่มลึกเงียบ แล้วก็ชอบความเงียบความสงบอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ปลื้มนะคะ ก็คือน้องไม่ใส่กางเกงนี่แหละค่ะ จริงค่ะ ฉันแอบรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดการปลุกเร้าทางอารมณ์ เออ มันมีป้าคนที่แบบเห็นอะไรที่มันเป็น ทู ดี แล้วมีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่มีหรอกมั้ง เออแต่ก่อนจากไปลืมท่าวาร์ปนะคะ เออท่าวาร์ปก็ประมาณนี้แหละทุกคนซินดี้ก็ขออนุญาตให้คะแนนนี้อยู่ที่เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบอ่ะก็ไปเติมเกมกับ Richman Shop นะ เออแล้วก็ไปกด skin นี้ไป เย่และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบสบายใจ อ่าเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้เพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าเฮ้ยฉี่ฝั่งตรงข้าม เอ เอฟ เค เลยเหรอขอโทษได้ปะล่ะที่ฉี่ของซินดี้มันสุดจะทนแบบสุดจะทนคนอย่างเธออะ